คืนหนึ่งในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งที่ปิดเทอมแล้วอาคารเรียนเก่าดูเงียบสนิทเหลือเพียงยามคนเดียวเฝ้าอยู่แต่ในคืนนั้น มีกลุ่มนักเรียน4คนแอบกลับเข้ามาในโรงเรียนพวกเขาอยากถ่ายคลิปล่าท้าผีลงช่อง YouTube อาคารที่พวกเขาเลือกคือตึกเก่าหลังโรงอาหารที่เคยเป็นห้องเรียนศิลปะสมัยก่อนมีข่าวว่าครูศิลป์แขวนคอตายอยู่หน้ากระจกห้องนั้นหลังจากถูกกล่าวหาว่าทำร้ายเด็กนักเรียน พอถึงชั้นสองเสียงฝีเท้าพวกเขาดังก้องไปทั่ว อย่าเสียงดังดิเดี๋ยวยามมาเจอหนึ่งในนั้นกระซิบ อีกคนหัวเราะผีไม่มีหรอกมาดูเถอะ เมื่อเปิดประตูห้องศิลปะเก่าเข้าไป ภายในเต็มไปด้วยฝุ่นโต๊ะเรียนพังๆ และมีกระจกใหญ่บานหนึ่งอยู่มุมห้องสะท้อนภาพพวกเขาเหมือนมีใครอีกคนยืนอยู่ด้วยแต่พอหันไปไม่มีใคร เมื่อกี้เห็นไหมเหมือนมีคนยืนหลังเรา อย่าบ้านั่นแสงไฟข้างนอกสะท้อน พวกเขาตั้งกล้องถ่าย และเริ่มพูดอย่าผีครูศิลป์ครับถ้ามีจริงออกมาให้ดูหน่อยสิ ทันใดนั้นกระจกสั่นเองเบาๆเหมือนมีคนเคาะจากข้างใน ตึกตึกตึก ใครทำอ่ะ ไม่มีใครแตะเลย อยู่ดีๆเสียงหัวเราะผู้ชายเบาๆดังออกมาจากกระจก ฮ่าฮ่าฮ่ากลับมาหาฉันทำไม กล้องที่ถืออยู่ดับทันทีเสียงหัวเราะดังขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเสียงกรีดร้อง อย่ามองกระจก หนึ่งในนั้นตะโกนแต่สายไปแล้ว เพราะในกระจกตอนนี้มีเงาของครูศิลป์ยืนอยู่ด้านหลังพวกเขาก้มหน้ามีเชือกคล้องคอ แล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้นพร้อมรอยยิ้มที่ไม่มีลูกตา รุ่งเช้ายามพบกล้องวางอยู่บนโต๊ะในห้องศิลปะ แต่ไม่มีใครอยู่เลย ในคลิปวิดีโอสุดท้ายเผยให้เห็นภาพทั้ง4คน ยืนมองกล้องอยู่หน้ากระจกยิ้มเหมือนครูศิลป์ไม่มีผิด